ยินดีต้อนรับพลตำรวจโทอัครเดช พิมลศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 และคณะ ด้วยความยินดียิ่ง จังหวัดตากเมืองน่าอยู่ประตูการค้าชายแดน สภาพภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นป่าไม้และภูเขา มีพื้นที่ 16,562 ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองเป็น 9 อำเภอ 63 ตำบล จำนวนประชากร 830,825 คน มีพรมแดนติดต่อกับประเทศเมียนมา ทางด้านตะวันตกของจังหวัด ยาวประมาณ 535 กิโลเมตร โดยมีแม่น้ำเมยกั้นพรมแดนระหว่างประเทศ มีจุดผ่านแดนถาวร 2 แห่ง ที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 และด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปีพุทธศักราช 2558 มีมูลค่าการส่งออกชายแดนกว่า 70,000 ล้านบาท สถานที่น่าสนใจ เขื่อนภูมิพลตั้งอยู่บนแม่น้ำปิง อำเภอสามเงา ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อำเภอเมืองตาก อันเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป อุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหิน ยาวที่สุดในโลก อายุกว่า 120,000 ปี อยู่ที่อำเภอบ้านตาก น้ำตกทีลอซู น้ำตกที่สวยงามที่สุดของประเทศ มีขนาดใหญ่ที่สุดของเมืองไทย ที่อำเภออุ้มผาง ตำรวจภูธรจังหวัดตาก มีพลตำรวจตรีปกประภพบดีพิทักษ์เป็นผู้บังคับการ ได้ขับเคลื่อนการทำงานของกำลังพลในสังกัดกว่า 1,320 นาย บน mindset ของระบบงาน ในมุมมองแนวคิดใหม่สร้างสรรค์ในทางบวก เรียงกระบวนการใหม่จากเดิม คิดใหม่ ทำใหม่ ผลลัพธ์ใหม่ เอาความต้องการมาไว้ข้างหน้า เพื่อสร้างแรงขับ แรงผลัก บนหลักการไม่แข่งกับใคร แข่งกับตัวเอง ก้าวข้ามทุกข้อจำกัด ดึงศักยภาพที่อยู่ภายในออกมาใช้ให้ได้มากที่สุด ตามกรอบงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระดับตร บช พจว แบ่งออกเป็น 7 สายงาน 19 ศูนย์ แต่เมื่อถึงระดับสภ.คงเหลือ 5 สายงาน โดยมีพจว.เป็นข้อกลาง เชื่อมโยงสภ.เข้ากับบช.และตร.กรอบการทำงานของตำรวจภูธรจังหวัดตาก มองที่การสร้างระบบบนเครื่องมือที่มีอยู่และใช้งานได้จริงในทางปฏิบัติ โดยเอากรอบงานตร. 7 สายงาน 19 ศูนย์ 5 สายงานระดับสภ.เป็นตัวตั้ง สร้างช่องทางการสื่อสารแยกออกจากกันในแต่ละส่วน สร้างทีมมอนิเตอร์ในการขับเคลื่อน จัดให้มี Job Status สามารถตรวจสอบสถานะของงานแต่ละประเภทได้ตลอดเวลา ปรับให้มีรูปแบบการรายงานที่เข้าใจได้ง่าย อยู่ในกระดาษแผ่นเดียวเท่าที่ทำได้ เมื่อได้ผลผลิตจากระบบงาน จะส่งออกทุกกลุ่ม ทุกระดับ ทุกสายงาน ทั้งพจว.เพื่อรับทราบข้อมูลพร้อมกัน และกระตุ้นเตือนในคราวเดียวกัน โดยให้สมาชิกแต่ละระดับ แต่ละสายงานทั้งภูธรจังหวัด อยู่ในช่องทางการสื่อสารเดียวกัน และกระจายข่าวสารให้รับรู้ในเวลาเดียวกันทั้งภูธรจังหวัดที่ยังใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมอบหมายให้รองผู้บังคับการแต่ละท่านเป็นผู้รับผิดชอบขับเคลื่อน มีตารางคุมการขับเคลื่อนต้องมีชีวิตทุกสัปดาห์ โดยมีระบบการแจ้งเตือนช่วยเข้าไปติดตามนโยบาย สร้างรูปแบบการติดตามงาน รายวัน รายสัปดาห์ผ่านผู้เกี่ยวข้อง 4 ส่วน การขับเคลื่อนระบบงานของตำรวจภูธรจังหวัดตาก ผ่านระบบ LINE Meeting สามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่มีข้อจำกัด สามารถรับทราบข้อมูลจากทุกฝ่ายได้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของตำรวจเอง หรือบูรณาการนอกหน่วย ทำให้เกิดความคล่องตัวในการทำงาน มีการพบปะหน่วยงานป่าไม้ในพื้นที่ แก้ไขปัญหาผลการจับกุม น้อยกว่าจำนวนการรับแจ้งจำนวนมาก พร้อมทั้งสร้างโครงข่ายทางการข่าว รวบรวมหน่วยงานในพื้นที่ชายแดน เข้ามาอยู่ในช่องทางการสื่อสารเดียวกัน ผ่านตู้สายตรวจในพื้นที่ 54 โครงข่าย เพื่อกระจายข่าวและรวบรวมข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว ในด้านการควบคุมอาชญากรรม ได้ปฏิบัติตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทางด้านการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชน กิจกรรมของตำรวจภูธรจังหวัดตาก จะเน้นให้ทำนอกที่ทำการ ไม่ยึดโยงกับสถานีตำรวจ
สุขเถิดปวงประชาเราอาสามาคุ้มภัยนอนหลับให้สบายเราทุ่มใจมาดูแลตำรวจภูธรภาค
เช่น การปล่อยแถวในชุมชน การฝึกยุทธวิธีในชุมชน
6ขอป้องปกด้วยรักแท้ดุจญาติมิตรพ่อแม่เราดูแลด้วยหัวใจ
ออกพบผู้นำชุมชน รูปขบวนรถสายตรวจ
ปราบปรามและป้องกันทุกวันสู้อดทน
รถยนต์หลวงทุกคันทุกสายงานต้องเปิดไฟไซเรนขณะปฏิบัติหน้าที่แสดงให้ประชาชนเห็นว่า
พี่น้องประชาชนทุกแห่งหนต้องปลอดภัยเหล่าร้ายทรชนพวกเดนคนต้องหมดไป
มีตำรวจคอยดูแลอยู่เคียงข้าง
ตำรวจภาค 6 ยุคใหม่มั่นคงได้เกียรติศักดิ์ศร
คนชั่วจะยั้งคิด คนดีจะอุ่นใจเป็นการป้องกันเหตุเชิงรุก
ี ทุกบำรุงสุขของประชาเพื่อชาติศาสนาองค์ราชาชีพยอมพลีด้วยเกียรติตำรวจไทยด้วยวินัยด้วยหน้าที่
ที่เอาเวลาในอนาคตมาใช้ แทนที่จะต้องเสียเวลาและงบประมาณในการติดตามคนร้ายหากมีเหตุเกิดขึ้นแล้ว การซ้อมแผนเผชิญเหตุที่อาจเกิดขึ้น
เราเลือดสีกากีเลือดสีนี้เพื่อพ้องชน
การเตรียมความพร้อมกองร้อยควบคุมฝูงชนทั้งสองกองร้อย
สุขเถิดทุก คนทุกแห่งหนทุกเส้นทาง
มีผลการจับกุมแรงงานต่างด้าวตามนโยบายรัฐบาลการพูดคุยตามมาตรา 1212ผ่าน
ภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน ทั้ง9 จังหวัดต้องเด่นชัดทุกแห่งหน
LINE Meeting การช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชาในมุมมองของตำรวจภูธรจังหวัดตากคือการให้ความรู้ทางด้านการเงิน
ภูธรภาค 6ทุกคนให้ประชาชนได้พึ่งพ
เพื่อให้บริหารจัดการชีวิตส่วนตัวได้ โดยการนำความรู้จากโค้ชทางด้านการเงิน มาถอดเป็นรูปแบบที่เข้าใจได้ง่าย ถ่ายทอดให้ข้าราชการตำรวจในสังกัด เราเริ่มจากการจัดระเบียบทางการเงินจากเงินเดือนเราก่อน ออมเงิน 10%
สุขภาพการเงินที่ดีนะจะประกอบด้วยองค์ประกอบ 6 หัวข้อนะครับ
มีผู้บังคับบัญชาเดินทางมาตรวจเยี่ยมในพื้นที่ดังนี้ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตรวจเยี่ยมมอบของบำรุงขวัญ ณ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 พลตำรวจเอกสุชาติ ธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรเมืองตาก เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 พลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 เดินทางมาตรวจเยี่ยม สถานีตำรวจภูธรในสังกัดจำนวน 6 แห่ง ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 เมษายน พุทธศักราช 2565 ขอต้อนรับสู่จังหวัดตากอีกครั้งนะคะ